เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรี ภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ตรวจเยี่ยมการฝึกอบรมวิชาชีพของทหารกองประจำการ ก่อนปลดเป็นทหารกองหนุน ณ กองร้อยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก โดยมีวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมกรุงเทพ ได้สนับสนุนวิทยากรมาถ่ายทอดความรู้ด้านทักษะวิชาชีพ ทางด้านการทำเครื่องหนัง ช่างทำรองเท้า ซึ่งเป็นหลักสูตรระยะสั้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทหารสามารถพัฒนาฝีมือ และนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ พร้อมกันนี้ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ได้กล่าวขอบคุณ และมอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรผู้สอน พร้อมทั้งให้กำลังใจน้องๆทหารที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้
ได้ทักษะอย่างหนึ่งก็คือได้ทักษะการ ทำรองเท้าขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า รองเท้าแตะหรือว่ารองเท้าผ้าใบนะครับ ได้ทักษะ การทำ รองเท้า หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการซ่อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ความอดทนเพราะทหารก็ต้องมีความอดทนอยู่แล้วครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การทำรองเท้าเนี่ย มันสามารถไปต่อยอด ได้หลังจากที่เราปลดประจำการไปแล้ว
นี่คือสามารถนำไปต่อยอดได้
ใช่ครับ สามารถเอาไปดีดีไม่ดีอาจจะเป็นอาชีพหลักได้
เป็นอาชีพหลักได้
ค่ะวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมกรุงเทพนะคะ ก็ได้ร่วมมือกับทางกองทัพภาคที่สองนะคะ แล้วก็ ค่ายต่างๆนะที่ในสังกัดของกองทัพภาคที่สองค่ะ จัดโครงการที่ชื่อว่าโครงการพัฒนาศักยภาพกำลังพลของกองทัพภาคที่สองด้วยระบบทวิภาคี สาขาอุตสาหกรรมเครื่องหนัง ซึ่งดำเนินการมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีการศึกษาพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาแล้ว ห้า รุ่นค่ะ รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคนนะคะ เรามีความภาคภูมิใจอย่างมากค่ะ ที่ได้ช่วยให้การสร้างอาชีพกับพี่น้องทหารหาญค่ะ ให้มีอาชีพที่มั่นคงต่อไป ขอขอบคุณกองทัพภาคที่สองค่ะ และทุกหน่วยงานขอบคุณค่ะ